สวัสดีเพื่อนๆชาว Mobile Legends ทุกๆคนนะครับวันนี้มาพบกับช่อง Saiylong นะครับ เราจะมาเล่นฮีโร่ Terizla กันนะครับ Terizla นะฮะเออเป็นฮีโร่นักสู้นะครับ Terizla เนี่ยนะ เออเหมาะสำหรับการเอามา offlane นะทุกคนหรือว่าการ support เพื่อนนะ เพราะว่ามันเป็น ทั้ง support นะ ถ้าเล่นเล่นเป็นทีมนะ Terizla เนี่ยนะเออเกียร์ก็จะขึ้นให้เลยนะเนี่ยตามนี้นะทุกคน เดี๋ยวผมจะอ่านให้ทุกคนฟังนะว่า มันเป็นอย่างไรอะไรทำไมนะเกียร์หนึ่งเกียร์สองแล้วก็เกียร์สามนะครับทุกคนเออเกียร์หนึ่งก็คือการทุบพื้นแล้วจะเกิดรอยแยกนะคะเมื่อมี เมื่อโดน creep นะจะเพิ่มเมื่อโดนโดน creep หรือว่าศัตรูฮีโร่พังคนข้ามนะจะจะเพิ่มความเร็วให้ Terizla นะเป็นอ่าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะจะเดินเร็วนะแล้วก็ แล้วก็เป็นเวลา สามจุดห้า วินะทุกคนเออ skill สองก็คือเป็นการอ่าตีค้อนเฉียงไปทั้งข้างนะก็คือจะใช้ได้หลายครั้งนะครับทุกคน แล้วก็จะใช้ได้สามครั้งนะครั้งหนึ่งครั้งสองแล้วก็ครั้งสามนะครั้งหนึ่งครั้งสองจะเป็นการเฉียงไปทั้งข้างนะคะแล้วก็ครั้งสุดท้ายจะเป็นการทุบพื้นนะครับทุกคนเออโคตรแรงนะทุกคนอ่า แล้วก็ skill สามนะฮะไม่ต้องพูดถึงนะกระโดดทุบพื้นนะ ก็คือกระโดดทุบพื้นนี่จะเป็นการ อัญเชิญนะ เมื่อกระโดดทุบพื้นถึงศัตรูแล้วก็จะเป็นการอัญเชิญนะ เพื่อดึงศัตรูที่อยู่ในวงนะเออก็ประมาณนั้นนะจะเฮ็ดให้ จะทำให้ศัตรู slow นะทุกคนอืม slow เป็นเวลา ศูนย์จุดหก วินะทุกคน น่าไงโคตรโหดเลยนะมันจะเป็นโซ่ไงทุกคนมันจะเป็นโซ่ดึงดึงศัตรูไว้นะเออเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่แล้วยังไม่ทันได้กด subscribe ช่อง Saiylong ก็อย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับทุกคนเออเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไปนะครับ มาเดี๋ยวเราจะไปเข้าเกมกันเลย let's go อ่าเราก็เข้ามาอยู่ในเกมกันนะครับเราจะไปเลน เอ็กซ์ พี กันนะครับเราจะไป offlane กันครับ Terizla เนี่ยโอ้โหมัน มันโหดนะมันติดใน meta patch นี้ด้วยนะครับทุกคนแต่ว่าไม่มีคนขยิบมาเล่นนะเนี่ยเนี่ยผมจะสาธิตเนี่ยคือครั้งที่สามก็จะกระโดดทุบพื้นนะ skill สองนะคาถาแนะนำมาเป็น flicker นะทุกคนแนะนำมาเป็น flicker เลยนะทุกคนเออ อ่า เกียร์เริ่มต้นเนี่ยแนะนำเป็นเกียร์สองนะเกียร์สองนะทุกคนเออ เกียร์สองนะเนี่ยจะเป็นการเนี่ยมันเราจะได้เปรียบนะก็ทุบไปดีเอาก็จะเอาไว้จะเอาไหมจะเอาไหมก็เอาไปดีอือไม่กล้านะโอ้โห คาริน่าไม่กล้านะผมว่านะคาริน่าคงจะไม่ไหวนะ Terizla นะถ้าต้นเกมนะผมก็จะกดไปอยู่ในนี้แหละเออยังไงเมื่อ skill หนึ่งถือศัตรูนะมันจะเป็น มันจะเป็นอะไรนะเนี่ยก็ตายแล้วนะลองดูนะ เออนี่ไง <laughs> มันก็เป็นเยือดหลุดแรกนะทุกคนเออเมื่อศัตรูถือ skill หนึ่งมันจะก็จะเป็นประมาณนี้แหละทุกคนเออ มันก็จะเป็น มันเหมือนเป็นเกาะให้ Terizla ด้วยนะทุกคนเออ มันเป็นอ่าเลือดของศัตรูมันจะเป็นเลือดอ่าขีดนะสีตับหมูนะ สีตับหมูสีด้านๆนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยทุกคนเห็นไหมเนี่ย เออทุบไปดิโอ้โหจะเอาไหมอ่าไม่กล้าออกมาเลยดิเออบอกเลยว่าโหดนะ Terizla นะ ในเซิร์ฟนอกนี่คนจะหยิบ Terizla มาเออจังหวะนี้คนแม่งก็ทุบไปดิอ๋อจะตายอ๋อ อ๋อจะตายฮะโหเดี๋ยวผมหาจังหวะนะทุกคนจะเก็บให้ได้นะปื้บไปบ้านหนึ่งปื้บโอ้โหแล้วก็ flicker ออกมานะฮะ โอ้ จังหวะนี้เราก็เฮ้ยมียีนมาโอ้โหจะรอดไหมเนี่ยโอ้โหน่าจะไม่รอดนะทุกคนเวอร์เลยทุกคน <laughs> เออ มันก็โหดนะต้นเกมนะมันก็โหดนะทุกคนเครื่อง item ก็ประมาณนี้นะทุกคนเนี่ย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 เออถ้าไม่มียีนผมก็ได้ kill ไปแล้วนะทุกคนเออก็ไม่เป็นไรได้สอง kill นะทุกคน เออมันเป็นนักสู้แบบถ้ามีใครมายืนสู้กับมันเดี่ยวๆผมว่ามันไม่ไหวนะ Terizla นะมัน มันทั้งตีทั้งดูดเลือดทั้งแรงเลยนะ skill อ่าสองของ Terizla นะ Terizla เออ นั่นแหละ <laughs> เราก็จะเคลียร์คลิปไปนะทุกคนเนี่ย บอกเลยว่าโหดนะทุกคนเนี่ยจะเพิ่มความเร็วนะมันจะบอกให้เรานะ เนี่ย เมื่อถือคลิปหรือว่าถืออ่า ถืออ่าฮีโร่ฮีโร่ศัตรูนะ ก็จะประมาณนั้นนะตามที่ผมเล่าไปตามต้นเกมนะเราก็จะหาจังหวะนะทุกคนเนี่ย เบิ้งโอ้โหเงินก็ไม่ห่างกันมากนะ เนี่ยเนี่ย จะดักอยู่ตรงเนี้ยโอ้โหมันไม่ออกมาว่ะคราวนี้นะเอาจะออกมาเปล่าก็ทุบไปดีสิคะ โอ้ก็โดดแม่ง skill สามทุบพื้นนะเนี่ยจะเป็นการดึงศัตรูนะทุกคน เออมันก็จะโหดนะเนี่ยไปสักครั้งสุดท้ายเราก็จะทุบเนี่ยไงมันเป็นการทุบนะมันจะฮีโร่ตัวนี้มันจะเดินช้ามากเลยนะไม่รู้ว่าหนักอะไรหนักค้อนเปล่าเฮ้ยโนแลนมาแล้วโอ้โหโนแลนเก็บไปได้นะไม่เป็นไรนะ ทีมเราโหดนะทุกคนอืม ถึงแม้ว่าเราไม่ฆ่าแต่เพื่อนเราฆ่ามันก็จะช่วยทีมเราได้นะจะให้ เพื่อนเราโหดนะทุกคนเออก็เพื่อนเราได้คิวก็ไม่เป็นไรนะทุกคนเพราะว่าเราเป็น มันเป็นสาย สาย support ไม่ใช่ support ดิมันมันเหมาะสำหรับการ fight เป็นทีมนะ Terizla นะทุกคนถ้า fight เป็นทีมตัวมันเองไม่เท่าไหร่นะทุกคนแต่ถ้า fight เป็นทีมนี่บอกเลยว่าโหดมั่มจำนำเลยนะทุกคนถ้า fight เป็นทีมนะ อืม ก็มีตัวลัดก็มีเยอะนะตัวลัดของ Terizla นะเออตัวเคาน์เตอร์ของ Terizla นะ อืม ไม่ว่าจะเป็นตัวที่ยืนยืนอยู่ทางหลังก็คือ ยังไงอ่ะตัวที่ยืนอยู่ทางหลังมัน มันเข้าไปไม่ได้ไง Terizla นะเออจังหวะนี้โห โหคาริน่าฮะโหเปิดท่าสามแล้วกด โอ้ผมก็เกือบไปเหมือนกันนะโอ้โห คาริน่าก็เลงอยู่เหมือนกันนะทุกคนเออ เราก็จะดักอยู่ในอุ้มเนี่ยเครื่อง item ก็ประมาณนี้ฮะ ถ้าต้นเกมถ้าหากว่า item เรานำแล้วเราก็จะได้เปรียบนะทุกคนทำอะไรมันจะทำเราจะทำอะไรยังไงมันก็ง่ายขึ้นนะถ้า item เราได้เปรียบนะทุกคนดูนะที่ว่าใครมีเอาเต่าบ้าง ผมไม่มียีนนะยีนยีนเอาฟาร์มมานะยีนฝั่งตรงกันข้ามนะเดี๋ยวผมจะไปช่วยเพื่อนนะ เนี่ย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 ผมหาจังหวะอยู่นะทุกคน เฮ้ยโนแลนจะรอดเปล่าโนแลนผมว่าโนแลนไม่น่ารอดว่ะ โอ้โหว่าแล้วไม่น่ารอดเฮ้ยจังหวะนี้โอ้โหก็ทุบแม่งมาดิเอาดิก็เอาดิเฮ้ยยังยังบาทหนึ่งโอ้โห ทีเดียวไม่ได้ฮะ ไม่เป็นไรนะเราตัดมาภาพมาตอนเกิดเนี่ยทุกคนโอ้โหเกือบแตกนะทุกคน โอ้ถ้าถ้ายังใช้อีกครั้งนะบอกเลยว่า ยินตายเลยนะทุกคน อืม เต่าตัวนี้ยังไม่ได้นะยังไม่มีใครได้เต่าตัวนี้นะเฮ้ยเมอริซ่าทำอะไรอ่ะก็ว้าไปดิโอ้โหไม่โดนฮะมันเปิด skill ออกฮะมันมีท่าสองนะทุกคน เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้ทุบไปดี ก็เปิดไปดี <laughs> ก็แตกแล้วไม่ต้องไปนะมันตายแล้วเฮ้ยมีการ warp โชว์อีก <laughs> จะ warp ทำไมก็ตายแล้วไง <laughs> โอ้ warp โชว์มีการ warp โชว์นะโอ้ เมอริซ่านะ <laughs> ก็คือเราดูดเลือดไงก็คือบางคนก็ไม่รู้นะว่า อ่าอะไรนะมันเหมือนฮาริสเออผมเพิ่งนึกขึ้นออกนะมันเหมือนฮาริสเลยนะ มันเหมือนฮาริสนะแต่ว่าอ่าเป็นเลือดสีส้มไงเลือดเนี่ยเนี่ยเนี่ย ฐานเลือดนะ ฮาริสเนี่ยเวลาใช้ skill อ่า ulti แล้วเนี่ยแล้วก็เศษแหวนมันจะไม่ตายทันทีนะมันจะเป็นเลือด มันจะเป็นเลือดหลอดนะสีอะไรนะเหมือนสีเทาๆมั้ง สี สีเข้มๆนะ สีด้านๆนะเออทุกคนเออประมาณนั้นนะ อันนี้ Terizla เหมือนกันเลยฮะทุกคนหลอดเลือดเหมือนกันเลยถ้าโดน skill หนึ่งของ Terizla ไปนะอย่า อย่าคิดนะว่าทุกคนไม่ตายนะอย่าคิดนะ <laughs> มันตายนะแต่ว่ามันตายช้าเฉยๆนะ <laughs> เหมือนเมอริซ่า warp เมื่อกี้เนี่ยโอ้โห จะ warp ทำไมผมว่าเมอริซ่าไม่รู้นะว่า skill อ่ะหนึ่งของ Terizla เป็นอย่างนั้นไม่ตายก็โดนไปครับโอ้โหนั่นไง โอ้จับมันยากนะเมอริซ่าเนี่ย จับยากนะทุกคน โอ้จังหวะนี้โอ้โห ได้ kill ไปนะแอตลาสได้ kill ไปนะทุกคน โอ้โห off lane off lane เราต้องกลับมาดูเลนแล้ว <laughs> มาสามเลยทีเดียว <laughs> จะเก็บเมอริซ่าไม่รอดฮะเมอริซ่าจังหวะนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่รอดโนเลนเก็บไปได้ทุกคนอุ้ย เออนักฆ่าเนี่ยต้องคิวนะ หรือว่าไม่คิวก็ได้นะ กบก็นักฆ่านี่ต้องคิวและฟาร์มด้วยนะทุกคน ถ้าเอาแต่ฟาร์มลูกเดียวไม่เกิดนะทุกคนต้องคิวด้วยนะ ผมผมความคิดเห็นผมส่วนตัวนะทุกคน บางคนอ่าเอาฟาร์มมา หรือว่าเอา jungle มาเฮ้ยแหลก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 โอ้โหมัน ping อะทุกคน โอ้โหปัญหาคือ ping นะทุกคน <laughs> ping นะ อืมไม่เป็นไรนะ ขอแค่ทีมชนะ ping ก็ไม่เป็นไร <laughs> โอ้แต่อย่า ping เยอะแล้ว <laughs> โอ้ ping สองร้อยกว่านะเมื่อกี้นะอืมเล่าถึงไหนแล้วทุกคนเล่าถึง jungle นะตำแหน่ง jungle นะ ผมว่าจะเอ้ย ping ping อ่ะโอ้โหมัน ping สองร้อยกว่านะ ต้องปรับแล้วทุกคน อืม ต้องปรับเน็ตนะอืม ไม่รู้ว่าจะ ping หรือเปล่า จังหวะ ping ก็คือจังหวะที่เข้าไป fight กับศัตรูแล้วมัน ping นะทุกคนอ่าเฮ้ย ping เอ้าเฮ้ยทุกคน โอ้โห <laughs> เดินช้าเลย โอ้แฟงโก้ <laughs> ping นะทุกคน ping สองร้อยกว่านะ โอ้คือไม่ดีนะทุกคนอ๋อโดดแม่งไปเนี่ยไงมันจะดึงศัตรูไว้นะทุกคน เนี่ย อืมศัตรูจะไปไหนไม่ได้นะ มันจะเป็นสกาโซ่และดึงศัตรูไว้นะ ถ้าใครถือ skill สามของ Terizla นะทุกคน เนี่ย เออ เราก็จะดักไว้ตรงนี้ flicker เรามีแล้วไง เราก็จะเตรียม อืมอ่า skill สามก็คือ cooldown อยู่นะ เนี่ยเนี่ยเราจะเก็บมาป้อมกลางนะ ไม่รู้ว่าจะเก็บได้หรือเปล่านะ แต่ว่า ulti เรามีครบแล้วนะ เราก็ warp ไปดิเราเปิด skill ไปเนี่ยโอ้โหเนี่ยไงมันเป็นการดึงศัตรูนะ warp เข้าในป้อมนะ ทุบแม่งนะตีโอ้โหเก็บสองนะฮะทุกคน เนี่ยความโหดของ Terizla มันอยู่ตรงนี้นะทุกคน มันอยู่กับ combo นะทุกคน เออ มันเป็น combo นะทุกคน มันเป็น combo อ่า เราต้องใช้ flicker แล้วก็เปิดอ่า skill สามแล้วก็เปิด skill หนึ่งนะ แล้วก็ตามด้วยท่าสองสุดท้ายนะทุกคน เนี่ย เออ มันก็ประมาณนี้นะทุกคน การ combo ของ Terizla ก็มีประมาณนี้นะทุกคน เราต้องรอ flicker นะ flicker เรา cooldown เราต้องรอนะทุกคน เฮ้ย ping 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 อ่ะโห ping อะไรอ่ะ คือ ping ping ทีเดียวนี่แดงเลยนะ เดินไม่ไปนะทุกคน <laughs> ping แบบนี้บ่อยๆก็ไม่ไหวนะทุกคน <laughs> บอกเพื่อนตีลอสนะทุกคน เฮ้ย ping อีกแล้ว โอ้โห ไม่รู้ว่าจะ ping อะไรเยอะแยะวะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้โห ผมเดินไม่ปกตินี่คือ ping นะทุกคน ทุกคนสังเกตนะ ดู เอ็ม เอส ได้นะ ping สองร้อยกว่าเลยนะทุกคน ก็คือแดงอ่ะก็คือเดินไม่ไปอ่ะ ทุกคนไม่รู้มันเป็นอะไรนะ เน็ตมันอาจจะช้าบ้างเร็วบ้างนะทุกคน เนี่ยผมก็จะโอ้โหเมอริซ่าเอาจังหวะเนี้ย ถ้ามัน ถ้ามันจู่โจมมานี่ผมก็เอาไม่อยู่เหมือนกันนะเพราะว่าเมอริซ่านี่มีโล่นะ เมอริซ่านักยิงเป็นนักยิงที่จับยากเหมือนกันนะทุกคน อ้าวแล้วก็จะเดินเดินช่วยๆนะ เอาลอดนะลอดตัวนี้ต้องเป็นของเรานะเนี่ย <laughs> ถือค้อนทุบก็ได้ลอดเลยทุกคน <laughs> โอเคนะเอ็ดลาดมาแล้ว เนี่ยเนี่ย เราก็จะเคลียร์ช่วยเพื่อนตรงนี้ไปเป็นทีมนี่บอกเลยว่าโหดนะไปเป็นแก๊งนะทุกคน <laughs> โอ้เฮ้ยปิงปิงอ่ะโอ้โหอะไรวะจะปิงกันเยอะแยะนะ เราก็จะ อยู่ในอูมนะหาจังหวะอยู่นะทุกคนฟิกเกอร์เรามีแล้วนะ เก็บยีนไปดิครับโอ้ยีนไม่ได้ยีนออกนะอย่างน้อยเราได้หนึ่งตัวก็ดีโอเคเราได้คิวหนึ่งนะ เราเก็บมา อะไรนะ เราเก็บนักเวททางกันข้ามได้นะ โอ้โห ซาเวียนะโหปิงเลยทุกคนโอ้โหปัญหาเดิน <laughs> อะไรเนี่ย โหโคตรปิงเลยนะ เออผมว่า มันปิงเกินนะ <laughs> ปิงก็ปิงเกินนะทุกคนปิงสองร้อยสามร้อยกว่านะ กระโดดไปดิครับโอ้โหไม่ถึงไม่โดนนะทุกคน ก็คือมันจับยากไงเฮ้ยต้องหนีนะวะ เฮ้ยเฮ้ยต้องหนีโอ้จังหวะนี้โอ้ เกือบแตกนะทุกคนโอ้โหเมอริซ่าแรงจัดนะ เราต้องกลับบ้านนะ ก็คือตามเมื่อกี้เนี่ยมันปิงไงทุกคนเออ ก็คือเดินไม่ปกติไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะเอาแต่ก็ไม่เป็นไรนะเราก็จะพยายามเล่นทุกคนดูนะสกอร์เราก็หกสองห้านะทุกคนสกอร์ทีมก็คือยี่สิบเจ็ดกับสิบสองนะคือได้เปรียบนั่นแหละทุกคน เออทีมเราเลือกฮีโร่มาได้เปรียบอยู่นะทุกคนเนี่ย อ้าวจังหวะนี้มาไฟกันทำไมโอ้โหเกือบนะเกือบแฟงโก้โดดแม่งไปโอ้โหซาเวีย ไอ้โบทือซาเวียทุกคนโอ้จังหวะนี้โอ้แม่งทุ่มไปโอ้มันอยู่ไก่โพดนะทุกคนโอ้โหตายเลยฮะโอ้โห โอ้วับแม่งไปดิโอ้ทุบแม่งโอ้ไม่มีเพื่อนนะทุกคน ไม่มีเพื่อนมาโอ้ยทุกคนไม่มีเพื่อนมานะฮะโอ้โหแตกเลยฮะ ไม่เป็นไรนะเพื่อนนำเก็บนำหลังนะ ผมอ่า ผมไม่แบบคิวไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะขอแต่เพื่อนได้คิวนะทุกคน เออ เราก็เคลียร์คลิปไปนะเคลียร์คลิปมันอาจจะเคลียร์ช้าหน่อยนะฮีโร่ตัวนี้เพราะว่าปกติแล้วมันก็เดินช้าอยู่แล้วไง <laughs> เราก็จะเป็นออกเป็นอ่าอะไรนะคาถาเอออมตะนะ <laughs> โอ้โห ออกเป็นอมตะนะคนมีใครมาเอารอดอยู่ตรงนี้เปล่าน่าจะไม่มีนะ โอ้โหอย่าเดินไปหาลิโทนะ ถ้าเดินไปหาลิโทนี่จะเป็นการเปิด map นะทุกคน เนี่ยเนี่ยเนี่ยลิโทอ่าที่ว่า คนอื่นฆ่าแล้วแล้วเราเดินไปหาจะเป็นการเปิด map ให้ทุกคนเห็นนะ เป็นเป็นตาเหลืองให้ทุกนะ เราก็จะเอาลอสนะ บอกเพื่อนมาลอสเฮ้ยแอดลาสเปิด flicker ไปแล้วไอ้ยีนมันไม่รอดนะปื้บไปอูจังหวะนี้ไผ่สิได้คิวเนาะโอ้เวลได้คิวไปเนาะเวล damage แหงเนาะบ่เป็นหยังเนาะ ซาเวียยิง ulti มาโอ้โหเกือบถึกถึก บ่เป็นหยังเนาะแต่ว่ามันก็แหงอยู่ได้ซาเวียเนาะ late game เนาะ อ้าวเมอริซ่าโบโลดเนาะเข้ามาลึกโพดจังหวะนี้เอาเปล่าเอาเปล่ากูมีสามตัวหุ้ยเน็ตเน็ตเน็ต เฮ้อเน็ตมันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> โคตร ping เลยนะทุกคน เออ วืบไปโอ้โหเนี่ยไงแล้วก็ใช้แบบนี้ก็ได้นะ ก็เปิด flicker ไปด้วยนะเฮ้ยจังหวะนี้จิบหายแล้วจังหวะนี้โอ้โหไม่ เฮ้ยแฟงโก้แม่งดึงโคตรเถื่อนเลย <laughs> นึกว่า ulti มันหมดแล้วทุกคนโอ้โห แม่งดึงไปเข้าป้อมแล้วตายเลยดิ เฮ้อ โนแลนโอเคนะแคลี่อ่าสังหารลอสไปได้นะลอสทางเรานะทุกคน บ่รู้ว่าสิจบเลยหรือบ่เนาะได้ลอสตัวนี้นะ ก็น่าจะจบแล้วนะทุกคนลอสตัวเนี้ย สกอร์ทีมอ่าก็อยู่ที่สามสิบหกสิบเอ็ดนะทุกคน ปื้บไปเนี่ยจะเป็นการ ทุบพื้นนะ ครั้งสุดท้ายหนึ่ง สองแล้วก็สามเนี่ยไง มันจะสามารถใช้ได้หลายครั้งนะสามครั้งนะสูงสุดนะเปิด ulti เข้าไปในป้อมเลยนะทุกคนโอ้ยจังหวะนี้โอ้ว่าจังไหนหลอดเก็บโอ้โหป้อมแตกอย่างน้อยก็ได้ป้อมนะทุกคน เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้โหแม่งแม่งแม่งทุบดิ <laughs> โดนทุบมายีนโดนทุบมาแตกเลยฮะ เออ <laughs> บอกเลยว่าถ้าสามนี่ถ้าใครถือทุบนี่มีเหวอนะ <laughs> วาร์ปออกไปก่อนเนาะทุกคน โอ้บ่ไหว จังหวะนี้บ่ไหวโดดทุบไปแล้วโอ้จังหวะนี้เขาเขาเขาได้อ่าอมตะนะทุกคน เนี่ยเนี่ยเนี่ย ทุบไปดิ โอ้เน็ตคือว่ามันเน็ตมันแหลกนะทุกคน เราต้องกลับไปบ้านนะเฮ้ยไม่กลับดีกว่า เราก็จะเดินเร็วไงเอออยากเดินเร็วก็ใช้เอ้ยเน็ตเน็ตแหลกแหลกแหลก โอ้คือแหลกนะ ไม่รู้เป็นไร เน็ตแม่งโคตรช้าโอ้โหเนี่ย ก็คือเข้าไปแล้วตุยเลยนะเน็ตช้าทุบไปดิทุบไปดิ หันนะ โอ้โห แม่งเน็ต ping ขนาดเน็ต ping สองร้อยกว่านะทุกคน ไม่ไหวฮะ เราต้องจบเกมให้ได้นะทุกคน ต้องจบแล้วจังหวะเนี้ย ไม่รู้ว่าจะจบได้หรือเปล่านะ <laughs> แต่ว่าทีมเราก็ได้เปรียบอยู่นะ บอกเลย ถ้าหากว่ายึกยักยึกยักหรือว่าเล่นโอเอหรือว่าอะไรยังไงไม่จบเร็วนะ ผมว่ามีโอกาสเสียได้นะ แต่ถ้าทีมเรา อ่าปิด job จบเร็วก็ได้นะ เฮ้ยคารีน่าคารีน่าจังหวะนี้โอ้โห มีอ่าตัวช่วยนะ โอ้ถ้าไม่โดนนั้นเราถือลาดแล้วนะ ผมก็มี flicker ไง เฮ้ยเราต้องกลับนะจังหวะนี้ เพราะว่า มีแฟงโก้ยีนแล้วก็อะไรมันไปเจาะบ้านนะก็ warp ไปเปิด skill สามแม่งไปเลย เนี่ยเราเก็บแฟงโก้ไปได้นะ เอ้ยถ้าไม่กลับเมื่อกี้นะโอ้โหบอกเลยว่าป้อมแตกนะก็คือลักไก่จะลักยังไงให้ดู minimap อยู่นะ ผมเห็นตั้งแต่ นานแล้วนะ ผมเห็นตั้งนานแล้วนะว่า minimap ว่ามีใครจะ warp ไปกลับบ้านนะ ไปเคลียร์ creep ให้ โอเคนะฮะ จังหวะนี้เรา มันมีคนมาตีลอสเปล่า ไม่มีนะ ว่าไม่มีนะ เราจะเก็บลอสตัวนี้นะทุกคน ตืดไปดีเฮ้ยยีนยีนเอาเหรอจังไหน เก็บคารีน่าไปได้นะทุกคน เนี่ย ความโหดของ Terizla นะ มันจะช่วยเพื่อนเมื่อมัน fight กับเพื่อนนี่มันจะเก่งมากเลยนะทุกคน Terizla นะ โอ้โหยีนยีนเฮ้ยยีนไม่กลับว่ะ เอ้ยตัวบางเราตัวบาง มีใครไปช่วยเพื่อนบ้าง มีใครไปช่วยวิวฮะ ถ้าเราไปช่วยบิลก็แย่ ก็กลัวมีคนจะมาแย่งลอสนะ อืม เราต้องเฝ้าลอสไว้นะ กับคารี่นะ เอ้ย น่าจะแฟงโก้มาตรงนี้เปล่า เห็นแวบๆหรือว่าแล้วต้องเปิด ulti ไปแล้วทุกคนจังหวะนี้โอสเก็บมันได้โวเฮ้ยเก็บลอสไปได้โอแต่ถึงแฟงโก้ตบมาทุกคนโบรอดเฮา โอ้ ถือแฟงโก้ตบเนาะมีเมอริซ่าอยู่ข้างหลังเป็น damage ให้แฟงโก้เนาะต่อยตายนะ เอาจังหวะนี้รอดเขาก็มาแล้วตัดภาพมาเลยทุกคน อ้าวรถ เอ็ม วี พี ทุกคน เออ <laughs> เนี่ยไงความโหดของ Terizla ทุกคนก็สามารถเอาไปปรับใช้นะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน